สวัสดีครับผมพทัทพรพิพัฒนะครับวันนี้มีเรื่องดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน,น้องๆเรานะครับวันนี้นะครับระบบมีอยู่ระบบระบบหนึ่งเรียกว่าระบบการขับถ่ายนะครับในส่วนของร่างกายเราเนี้ยระบบเนี้ยมีความสําคัญไม่น้อยไปกว่าระบบอื่นเลยในร่างกายเรานะครับวันนี้ครับถ้าท้องผูกหรือว่าระบบขับถ่ายเรามีปัญหานะครับต้องบอกว่ามันเป็นอันตรายอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ย จะขับถ่ายสารพิษแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายของเรานะครับผ่านระบบลำไส้ท้องผูกอาจจะเป็นสาเหตุนะครับทำใัญของอาการเกิดสิวฟ้านะครับเป็นๆหายๆแล้ษาไม่ไหายนะครับจุดด่างดําผิวเราไม่ขาวไม่ใสนะครับใ <c oughs> นบวันนี้ถ้าเกิดเรานอกจากผิวเราไม่ดีแล้วนะครับอาการพิษต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะเข้ามาสู่กระแสเลือดได้อีกรอบนึงนะครับ และที่สําคัญคอเลสเตอรอลน,นะครับที่อยู่ในลําไส้ใหญ่ถ้าไม่ถูกการขับถ่ายออกนะครับก็สามารถดูดกลับเข้าไปทําให้เราเนี่ยนะครับมีโอกาสเป็นคอเลสเตอรอลสูงรวมถึงสะสมโรคต่างๆอีกมากมายนะครับวันนี้พัดมาแนะนํานะครับผลิตภัณฑ์ Neo ไฟโตวีเป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัท Successor นะครับเป็นผลิผลตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องการ็อกซ์ลำไส้และกระแสเลือดนะครับ ใช้งานได้ดีมากๆนะครับทดลองแล้วดีมาดูตัวกล่องกันเองเนี่ยกล่องเนี่ยสีสดใสนะครับกล่องเป็นพรีเมียมอย่างดีนะครับในกล่องเนี้ยมี15ซองนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะบอกส่วนประกอบต่างๆของผลิตภัณฑ์มีอยอนะครับมีสายด่วนผู้บริโภคนะครับมีเครื่องหมายฮาลาลนะครับอิสลามทุกท่านทานได้อย่างไม่ต้องสงสัยอะไรเลยนะครับ ถ้ากล่องเขียนราคาอยู่ที่1,250นะครับแต่ถ้าอยากได้ราคาพิเศษติดต่อ,อนักธุรกิจของซับเซ็ตมอลได้ทุกท่านเลยนะฮะเรามาดูส่วนผสมกันหลักๆนะครับมีตัวตระกูลพืชพืชผักตะกูลเบอร์รี่มากเลยตัวนี้พืชผักตระกูลเบอร์รี่เนี่ยจะช่วยเรื่องต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็บำรุงผิวพรรณนะครับช่วยเรื่องระบบเลือดนะครับ ส่วนตัวหนึ่งที่ผมเห็นว่ามันเด่นๆเลยนะครับเบต้ากูแคนจากโอ๊ตตัวนี้นะครับลำไส้ของเรานะครับผมว่ามันมีไม่ไม่มีการดีท้อไม่มีการล้างลำไส้นะครับตั้งแต่เกิดมาเนี่ยมันจะมีสิ่งผิดปกติดำๆนะครับเกาะตามผนังลำไส้เพราะฉะนั้นอาจจะทําให้เกิดโรคมะเร็งลําไส้ได้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวไอเบต้ากูแคนจากโอ๊ตตัวนี้จะช่วยนะครับเหมือนเป็นตัวสกัด แล้วก็เอาออกจากลําไส้ได้ดีมากๆนะครับเรามาดูกันนะครับว่าข้างในผลิตภัณฑ์นี้เป็นยังไงก็มาดูแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยจะเป็นซองหุบเป็นซองอย่างดีเลยนะครับตามมาตรฐานอ,อย้อเนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยนะครับทุกอย่างนะครับส่วนตรงนี้เดี๋ยวพัดลองดูนะว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไงครับกลิ่นเนี่ยก็คือกลิ่นตามนี้เลยครับตามรูปเลยนะครับ เป็นเหมือนกับกลิ่นกงของกีวี่นะครับกีวีนิวซีแลนด์นะครับกีวีที่ดีที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับเราใช้อัตราการผสมเนี่ยก็คือน้ำประมาณเนียประมาณแก้วหนึ่งนะครับแล้วก็ลองดูการละลายของเขานะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในน้ำเย็นนะครับแล้วเราก็ลองปรากฏว่าไอ้ตัวนี้ละลายได้เร็วมากนะครับเราช้อนคนเล็กน้อยนะครับสีเขียวเนี่ยโอ้โห,หน่ารับประทานมากมากเลยนะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องกลิ่นเดี๋ยวมาลองดูกลิ่นกลิ่นหอมเหมือนกลิ่นกีวีครับรสชาติรสชาติก็อร่อยครับทานง่ายตรงนี้ครับวันนี้เรามาดีท็อกกันนะครับเรื่องลำไส้เรื่องกระแสเลือดขับสารพิษร่างกายเนี่ยเราจําเป็นต้องช่วยเขานะครับเราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับวันนี้ ทุกท่านดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ครอบครัวด้วยนะครับด้วยความปรารถนานดีจากนักธุรกิจซักเซ็ตมอร์นะครับทุกอย่างหาซื้อได้ที่นักธุรกิจซักเซ็ตมอร์ทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับ